สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักเคารพทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องแอดหนุย channal นะครับ มาพบปะพูดคุยกันในเรื่องตัวเลขนะครับ วันนี้แอดหนุยจะคุย กับท่านในเรื่องตัวเลขของใบตรวจพิชิตชัยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเรียงเบอร์ม่วงนะครับเรียงเบอร์ม่วง งวดนี้เป็นงวดวันที่สิบหกกุมภานะครับสิบหกกุมภาพันธ์ งวดวันที่หนึ่งกุมภาออกไปที่ศูนย์หกสามและศูนย์เก้านะครับ ศูนย์ ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้านะศูนย์ออกไปหมดแล้วนะออกไปเยอะแล้ว พูดง่ายๆงวดนี้น่าจะ ไม่ค่อยจะมีศูนย์หรอก <laughs> คิดในใจของผมนะ เออ เรียงเบอร์ม่วงงวดนี้นะ ให้มาที่เลขเด่นของเขานะมาที่ห้าเจ็ด สองสี่แล้วก็แปดนะครับ ห้าเจ็ดสองสี่แล้วก็แปดนะครับ ส่วนอาจารย์วรเมธอยู่ที่ สองสาม แล้วก็หกเจ็ดนะครับ สองสามแล้วก็หก เจ็ด ชนกันที่สองกับเจ็ดนะชนกันที่สองกับเจ็ดนะ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับนี่สองกับเจ็ด เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเลขเด่นได้นะ เลขสองกับเลขเจ็ด นะครับ โหนโหนหญิงพลอยแก้วนะดึงเด่นที่ห้ากับสาม ในวงกลมอยู่ที่ศูนย์ เก้าห้าแล้วก็สาม ศูนย์เก้าห้าแล้วก็สามดึงมาที่ห้า กับสามนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เรียงเบอร์ม่วงนะ หวยออกศูนย์หกสามกับศูนย์เก้า ติดสามอยู่นะ แต่อาจารย์วรเมธไม่มาเลยงวดนี้ ไม่มาให้เห็นเลยนะเป็นงวดแรกที่ อาจารย์ ผิดพลาดนะครับงวดแรกนะงวดที่ผ่านมา อาจารย์ไม่เข้าเลย แต่ของเรียงเบอร์ม่วงหรือพิชิตชัยยังติดสามนะ ยังติดสามอยู่นะครับ ส่วน โหนหญิงพลอยแก้ว หกสามศูนย์ เก้าก็ไม่มาให้เห็นนะไม่มาให้เห็น เลขนี้ให้สี่ก็ไม่มี นะครับ อ่ะงวดนี้ ว่ากันใหม่นะครับ ตรงนี้ ห้าเจ็ดสองสี่แปดยังไงก็ต้องติดนะครับ เพราะเป็นเลขของ ของเรียงเบอร์เขาของเรียงเบอร์ม่วงเขายังไงก็ต้องมีไม่บนก็ล่าง สองสี่แปดนะครับห้าตัวมาตัวบนล่างนะครับ ส่วนของอาจารย์วรเมธงวดนี้ผมก็ว่าน่าจะ น่าจะมาให้เห็น <laughs> ดูแล้วเลขครบนะ เนี่ยเลขครบ ชุดเลยสมมุติว่า อ่ะดึงบนที่เจ็ดแปดเก้าขาดแต่เก้าเนาะ เอาตัวครบก็ได้คือสามสี่ห้าหกเนี่ย ตัวครบบนนะครับครบบนสาม สี่ห้าหกเจ็ดเอาครบบนห้าตัวเลยสามสี่สามสี่ห้าหกเจ็ด งวดนี้มีให้เห็น มีให้เห็นบนแล้วครับเอาอย่างนั้นดีกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าอุ้ยฟันไปหน่อย <laughs> อย่าวางกักไม่กักเอาเลยนี่ บนสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ชุดนี้วางไว้ที่หลักหน่วยเอาอย่างนั้นเลยนะครับ เอามาไทยแบบเรียนนะครับอันนี้ก็เดินดีนะเดินดีมาพอสมควร งวดนี้วางไว้ที่สามหกเจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมายังว่าและผิดและเนรนาดกัน ให้บนออกล่างให้ล่างออกบน ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับเพราะเลขเลขดังเข้ามา งวดนี้มีดังหรือยังนะบอกหน่อยเด้อ <laughs> ผมไม่ค่อยจะไปดู ช่องอื่นเท่าไหร่เพราะจะทำให้ไขว้เขวถ้าไปดูแล้วจะทำให้เราไขว้เขว สู้เอาเลขที่เราอยู่กับอาจารย์อื่นๆดีกว่าอาจารย์ในตำราดีกว่านะครับผมจะเป็นหวยหลักที่อยู่กับ ตำราพิชิต พิชิตตำราหลวง เขาเรียกอะไรตำราเจ้ายุทธจักรหวยนะครับ คืออาจารย์ที่เก่งๆเรื่องหวยแล้วเขาเขาขี้เกียจที่จะออกมาทำ YouTube อะนะเขาไปเขียนเป็นหนังสือนั่นแหละผมผมเคารพศรัทธา อย่างผมนี่กำลังฝึกนะอยู่ในขั้นที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ อาจารย์ที่เขาทำทำตำราเขาเก่งเขาเก่งจนเขาเบื่อที่จะมามาทำอย่างนี้แล้วเขาไปนั่งเขียนเป็นตำรามาให้พวกเราเรียนนั่นแหละผมผมอยู่กับยุทธจักรอย่างนั้น กับเจ้ายุทธนะ วันนี้ไทยแบบเรียนอยู่ที่หนึ่งสองสี่นะครับ หนึ่งสองสี่เนี่ยผมเนี่ยผมลงบงไว้ให้เนี่ย นะ นี่นะ อืม ผิดเล่มหรือเปล่าเออนี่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 อ่า นะนี่ อยู่ที่สามหกเจ็ดนะกลัวผิดเล่ม ให้มองไปที่ เจ็ดนะ เจ็ดกับสองมาตรงนี้มีแต่เจ็ดนะ นะครับ สามสี่ห้า หกเจ็ดสามสี่ห้า น่าจะเป็นเลขเด่นนะครับงวดนี้ จับคู่ จับคู่น่าจะไม่มานะ งวดที่ผ่านมาไม่มาไม่เข้านะครับ อันนี้ ไม่มานานแล้วนะ หวยล่างตัวเนี้ย ของโหรหญิงมาลีเนี่ยไม่มานานแล้ว งวดที่ผ่านมาให้สองกับแปดก็ไม่เข้างวดก่อนโน้น ก็ ให้สองกับแปดไม่มางวดนี้ นะนี่ เป็นหวยล่างนะ เข้าหกหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่ เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง นะครับนี่ ออกหกหนึ่ง ตรงนี้หกหนึ่ง เป็นหวยล่างงวดนี้ งวดนี้เก้านะ อยากให้ดูเท่านั้นแหละไม่มีอะไร อยากให้ดูเอาไว้นะครับ เผื่อโชคใครโชคมันนะ ขนาดดูให้ดูเหมือนกันยังชอบไม่เหมือนกัน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาขอบคุณมากครับขอบพระคุณมาก แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน บุญวาสนาของคนไม่เท่ากันเหมือนกับนิ้วมือคนนะครับ งวดนี้โค้งสุดท้ายอยู่ที่เจ็ด โค้งสุดท้ายอยู่ที่เจ็ดกับหกนะ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ งวด ก็ไม่ ไม่ค่อยเข้าแต่ก็ยังให้ดูนะเพราะเขามีให้ดู ไปดูข้างหลังดีกว่านะข้างหลังงวดนี้เขาให้เต็ม เพราะเขามางวดเว้นงวดนะ เขามาอย่างนั้นเขามางวดเว้นงวดเราก็ต้องดูให้ให้ให้ครบนะครับนี่ เริ่มตรงนี้ก่อนฝั่งนี้นะครับเริ่มฝั่งแรกก่อน แม่ยาตาทิพย์นะแม่ยาตาทิพย์ให้ศูนย์หนึ่งสอง แม่นจริง ห้าให้ห้าสามเจ็ดสองนะ ห้าสี่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด สามสี่สามศูนย์สามหนึ่งสามแปดเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองสี่สองศูนย์สองหนึ่งสองแปดนะครับ ให้โยมนะสามกับสี่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ อ่าเลขนำโชคงวดนี้ศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์ผมว่ามาเยอะแล้วนะงวดที่แล้วยังให้มาอีกก็ไม่เป็นไรก็ดูเอาตามนี้นะครับ แต่ให้มองไปที่แปดนะ ก็จะเป็นแปดเก้า แปดสอง แปดหนึ่ง แปดห้านะครับสามสอง สาม สามเก้า สามสอง สามหนึ่ง สามห้า นะครับ เลขเงินล้านอยู่ที่หกกับสี่เด่นนะครับหกสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ เอาไว้ไปเป็นตอนๆกันแล้วกัน นะครับ ลงมาทางนี้ไม่มีอ่ะเอามาช่องนี้ ช่องนี้หวยเงินล้านมาทางนี้ สิบสองราศี วันนี้อยู่ที่เก้า สอง หนึ่งแล้วก็ห้านะครับ มีแปลกๆมาให้ดูเหมือนกันนะ ทีเด็ดนะโหราศาสตร์ วิ่งแปดกับสามให้ แปดสามห้าเก้าวิ่งแปดกับสาม น้ำทิพย์นะปกหน้าน้ำทิพย์อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งหกหนึ่งสองอยู่อยู่ที่หนึ่งสี่ศูนย์กันแล้วกันเอางี้ดีกว่านะครับหลักสิบวางไว้ที่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ เงินล้าน หกสี่ศูนย์ หนึ่งนะครับ ไม่ได้ดูงวดที่แล้วงงเลย <laughs> น้ำทิพย์หนึ่งกับสี่นะครับ เศรษฐีสองอาจารย์สิงห์เจ็ด สิบสองชุดเงิน หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับ งวดที่แล้วเขาสามหกนะตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับดูไปก่อน แม่นนะเริ่มเริ่มเข้ามาแม่นแล้วนะ โค้งสุดท้ายเจ็ดกับหกแจ็คพอตหนึ่งกับแปดนะครับ ทีเด็ดนี่ก็สอง ดูให้ครบก่อนนะครับ ตัวเดียวชัวร์ หก สามสี่ เลขนำโชคหกเจ็ดแปดหนึ่งสองดึงแปดหกเจ็ดนะครับแปดหกเจ็ดหนึ่งสองนะครับ ให้โยมถูกมาแล้วนี่อาจารย์อะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆนี่ เด่นอยู่ที่สามกับสี่นะครับดูเอานะครับ มาหมดแล้ว ก็จะมาที่พรเทพนะ พรเทพงวดนี้แปลกให้มาสาม สามแปดแล้วก็สาม หกศูนย์นะ ตั้งใจพิมพ์นะไม่ใช่ไม่ใช่เขียนตก เดี๋ยวจะลงให้ฉบับสมบูรณ์นะ ฉบับเต็มเดี๋ยวผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวลงให้นะครับ วี ไอ พี แปดสามห้านะครับน้ำทิพย์ สามกับแปดมีแต่สามกับแปดนะครับสองเจ้านี้ ธงชัยเจ็ดแปดเก้า ลุ้นเจริญก็เจ็ดแปดเก้าน่าจะเป็นฝาแฝดกันชุดนี้ น้ำทิพย์ ก็สามกับแปดแต่อันนี้เป็น สามสี่ หกสองนะครับ ปูลิขิต ฟ้า เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามสองสามหนึ่งสามศูนย์เงินล้าน สามกับหนึ่ง นะครับดูเอานะครับตัวเล็กๆ นี่คือเลข เรียงเบอร์ม่วงนะครับ มาดูประสบการณ์ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดเว้นที่เขาไม่ได้ให้นะ เขาจะให้อย่างนี้เขาให้งวดเว้นงวดงวดงวดนี้เป็นงวดเต็มนะครับ แต่ให้หวยยังโยมนี่ก็ให้ห้ากับเจ็ดก็ไม่มานะครับ เจ้านี้ที่เขายังให้อยู่เข้าหกสามสามหกนะครับเจ้านี้ ส่วนโคเศรษฐีเจ็ดไม่มานะครับอาจารย์สิงห์สอง ก็ไม่เข้านะครับโค้งสุดท้ายเจ็ดกับหนึ่งก็ไม่มา มาที่แจ็คพอตสอง กับสาม อาจารย์วิษณุนะนี่ตัวเล็กๆนี่ เข้าสามนะครับหนึ่งสองสามพูดง่ายๆตรงนี้หนึ่งสองสามเข้า สามหกนะครับนี่คือประสบการณ์ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็อยากให้ดูจุดที่เข้า จริงๆตรงนี้ดีนะครับเข้านะ เคยเข้ามาแล้วดู ดูงวดที่เขาเขาให้ เอาอย่างนี้ดีกว่างวดที่เขาให้ งวดนี้ออก เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะ เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง เข้าเจ็ดเก้านะครับแม่ยาตาทิพย์เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้า งวดที่เขาให้นะแม่นนะแม่นจริง อันนี้แม่นจริงอันนี้แม่ยาตาทิพย์แม่ยาตาทิพย์นะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เข้า หกหนึ่งนะครับ ตรงชัวร์นี่เข้าหกหนึ่งนะ ข้างบนเข้าเก้าเจ็ดเงินล้านเข้าเก้าเจ็ด นะ ตรงนี้ไม่มาไม่เข้านะครับ ตรงนี้เข้าเลขวิ่งนะพรเทพเข้าเลขวิ่งเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะครับ ธงชัย ธงชัยเข้าเลข เจ็ด ฝั่งนี้ลุ้นเจริญเข้าเก้า จับวินอยู่ที่เก้าเจ็ดฝั่งนี้เจ็ดเก้าไม่มีนะครับเข้าตัวเดียว นะครับ หกหนึ่งก็ไม่มีเงินล้านก็ไม่เข้า ผักกาดเข้าเจ็ดนะครับ นี่ นี่คือจุดที่เข้านะ แม่ย่ากับ แม่นจริงแล้วก็ ชัวร์ เรามาดูนะครับ แม่ย่า ศูนย์หนึ่งสองนะต้องมีนะศูนย์หนึ่งสองเนี่ย จะบนจะล่างไม่รู้นะ แต่คราวที่แล้วเข้าบน งวดนี้จะเข้าล่างหรือเปล่า ไม่แน่นะครับ แต่มันเป็นเลขนอกเกณฑ์ นอกเกณฑ์บนนะ เกณฑ์บน อ่ะเอาเอาเกณฑ์บนล่างดีกว่าอยู่ที่เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดอยู่นี่นะ แปดอยู่นี่นะ นี่ สามสี่หก สามสี่หกก็เอามาใส่นี่ได้นะครับ ก็จะเป็นสาม เจ็ดไม่มีสามแปดมีนะ สามแปดสามเก้าไม่มีสี่ สี่เจ็ดมีนะครับสี่เจ็ด สี่แปดไม่มี อ้าวหกล่ะ หกเจ็ดไม่มีหกแปดไม่มี เพราะฉะนั้นให้มองไปที่สามกับสี่นะครับ งวดนี้น่าจะดีเอามาใส่เลขบนล่างเจ็ดแปดเก้าเนี่ย ส่วนตัวนี้ มันน่าจะไป ไปที่เก้านะ เพราะมันตรงนี้มันมีแค่เจ็ดกับแปดนะอันนี้คือการวิเคราะห์นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองนะ อันนั้นคือคือตัวเลขเอามาดูที่พรเทพเนี่ย ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นยังไงไปได้นะนี่ เพราะสามมันมาสองตัว นะแล้วก็มีแปดมาด้วยตัวหนึ่ง แต่นี่ก็คือเลขบนล่างที่น่าจับตามองวันนี้นะ ดู อย่าลืมนะผมย้ำทุกฉบับนะผม ย้ำทุกคลิป หาเลขที่ท่านชอบไปใส่นะครับ เนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย โดยเฉพาะเจ็ดกับแปดนะครับนี่เจ็ดกับแปดของของใบเรียงเบอร์ม่วงนะ ให้ท่านเอาไปใส่นะครับ ดูตัวนี้ให้ดูหน่อยนี่เห็นไหมเจ็ดกับแปด ทำไมถึงให้ดูเพราะงวดก่อนนู้นเขา เขาให้เข้านะงวดที่เขาให้เข้านี่ เลขนำโชคเจ็ดเก้าเจ็ดอยู่ตรงนี้นี่ เก้าเจ็ดเก้านะครับนี่ เพราะฉะนั้นงวดนี้ งวดนี้อยู่ตรงนี้นี่เจ็ดกับแปดนะหกเจ็ดแปดนะ แต่ให้มองไปที่แปดกับ เจ็ด นะครับ อันนี้มีแปดตัวเดียวมันจะยังไงอยู่นะ ยังไงยังไงอยู่แต่อันนี้อันนี้มาครบเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าเจ็ดกับแปดนะครับ โอเคครับ นะอ่ะ ท่านใดอยากจะ เก็บไว้ดูนะครับแคปไว้ดูก็ ก็ตามสบายนะครับ จัดให้นะครับ ขอมาเราจัดให้นะครับ ส่วนใหญ่ชอบตรงนี้ก็ดูนะครับแคปเอาไว้ นี่ โอเคนะครับ ตรงข้างล่าง อยากให้สังเกตตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าจะมีให้เห็นหรือเปล่าเก้ากับสามนะครับนี่มันชนกันที่สามนะ โอเคขอบคุณมากครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้ง เอฟ ซี ใหม่และเก่านะครับที่เข้ามา ชมคลิปของแอดหนุย channal นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ต้องกราบขอบพระคุณมากและขอบคุณเจ้าของข้อมูลใน ใบตรวจม่วงนะครับขอขอบคุณมากขอให้ท่าน ร่ำรวยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากและสวัสดีพบกันในคลิปถัดไปครับ